สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงกับเช็ครายละเอียดของการไลฟ์ครั้งนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ สักครู่นะครับ พอดีวันนี้เป็นวันรอบประชาชนปกติ คนก็อาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอ set up นิดนึง ขอฟังเสียงนิดนึงว่า เป็นยังไง เดี๋ยวนะครับ กระตุกไหมเนี่ย โอเค กระตุกไหมครับ ภาพเสียงชัดเจนไหม อันนี้บอกกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมตัว All New GWM Tank 500 รุ่น Pro นั่นเองครับ ซึ่งรุ่นที่เราได้รีวิวมาก็คือจะเป็นตัวรุ่น Ultra นะครับ ถ้ารุ่น Ultra รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ ไป search คลิปของผมในช่องนะครับ จะมีอยู่ครับผม อันนี้รีวิวค่อนข้างที่จะละเอียด แต่วันนี้เราพามาดูรุ่น Pro น่าสนใจอย่างไรบ้าง เขาพยายามใช้ตัวสีเนี่ยให้ดูแตกต่างครับ แล้วก็การนำเสนอจะค่อนข้างแตกต่างกับตัวรุ่น Ultra ครับ โดย เพื่อนๆเห็นไหมพอมันเป็นสีดำครับ ตัวรถเนี่ยมันมีเป็น ความแก๊งสเตอร์มากๆครับ มันมีความที่ ดูดุมากๆเลย เป็นรถ แบบหน่วยงานรัฐก็ได้ หรือว่าขับไปไหนมาไหนไปเป็นแก๊งอย่างเงี้ยมันก็หล่อไปอีกแบบนึงแบบนี้เลยนะครับ แต่ขอบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นแค่รุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะได้อุปกรณ์หรือว่าส่วนต่างๆที่ เขาใส่มาคล้ายๆกับรุ่น Ultra ทั้งหมดเลยนะ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ มันจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ทางด้านหน้าของตัวรถนะครับ จะเห็นได้ว่า นี่ก็ยังคงเป็นระบบการขับเคลื่อนที่ผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฮบริดนั่นเองครับ ซึ่ง ด้านหน้าโลโก้แท้งใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้ กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์มันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวกับตัวแท้ง500 ตัวที่เป็นตัว Ultra นะฮะ แต่เขาก็ให้ตัวกล้อง 360 องศา มาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมอยู่ทางใต้โลโก้นะ คือการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเนียนตาครับ เราก็ดูลงตัวแบบนี้เลยนะ ถัดมาครับ พวก detail รายละเอียดของตัวรถเนี่ย มักจะใช้เป็นสีโครเมียมเป็นหลักนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าเป็น Full LED เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็จะมีพวก Welcome Home นะครับ แล้วก็ Follow Me Home อะไรพวกนี้มีครบ ด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ นี่จะเป็นไฟตัดหมอกอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ เป็นเดินด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมา ที่เห็นแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวลายล้อแม็กครับ ลายล้อแม็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นขนาด 18 นะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ ตัว Ultra เนี่ยจะอยู่ 19 แล้วก็ลายล้อแม็กจะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะได้ลายสลับสีดำนะครับผมตัดกับสีโครเมียม ขนาด 265/60 R18 นะครับ ซึ่งถามว่าลายนี้สวยไหม ผมมองว่ามันสวยนะ แล้วก็ ดีไซน์มันดูลงตัวครับ แต่ว่ามันอาจจะดูไม่เต็มเท่ากันกับตัว Ultra นั่นเองครับ เพราะว่าตัว Ultra เนี่ยพอใส่ล้อ 20 มันเต็มซุ้มล้อเลยนะ มันจะดูสวยกว่านั่นเองครับ ยางได้เป็นกูเจียนะครับผมคล้ายๆกัน โอเค ถัดมาครับ หัวกระจกจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวมีให้กล้อง360องศามีให้นะครับผมแต่ว่า blind spot ก็มีให้เช่นเดียวกันอยู่ตรงนี้ Keyless ครับก็เหมือนกันครับก็ล้วงปลดล็อกครับ touch ก็ล็อกนั่นเอง ที่อีกหนึ่งจุดเลยที่แตกต่างและเห็นอย่างได้ชัดเจนนะครับ ก็คือตัวบันไดข้างครับที่จะไม่ใช่เป็นการ อัตโนมัตินะครับในการที่เราเปิด ประตูแล้วบันไดมันจะสไลด์ออกมาเหมือนกับรุ่น Ultra นะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะบิ้วมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับ คือมันจะเป็นการยึดติดกันกับตัวรถมาเลยนะครับ กรอบเฟรมหน้าต่างอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือจะเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ เห็นป้าตัวกับบันไดข้างเนี่ยดีไซน์เป็นแบบล็อกมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคแล้วให้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันว่าเป็นยังไงราวหลังคาข้างบนเหมือนกันนะครับ sizing คือเดียวกันแล้วก็การออกแบบเหมือนกันใช้เป็นสีเงินแบบนี้นะครับมีครีบฉลามให้มี detail รายละเอียดที่เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ตาสัญลักษณ์นี่ 500 HEV นะครับ แล้วก็ ดีไซน์ไฟ หลังอ่ะวันก่อนนะครับผมเห็นเขา ใส่เป็นแบบทำลายพรางครับแล้ววิ่งบนถนนแถวบ้านคือโคตรสวยตอนกลางคืนเนี่ยวิ่งมาแบบสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเอยอะไรเอยจะเหมือนกันกับตัวท็อปผมชอบตรงนี้ครับการออกแบบของกล้องมองหลังกล้องถอยหลังนะครับเขาจะบิ้วมาอยู่ตรงที่ชุดเก็บยางอะไหล่ครับ เห็นไหม เนียนตามากๆเลยครับสวยสวยแบบนี้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัวประตูท้ายให้ดูนะครับประตูท้ายน่าจะเหมือนกับตัวท็อปนะคือกดปุ่มครับแล้วมันก็จะเด้งออกมา เห็นไหม ง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องไปงัดให้มันเสียเวลานะครับเปิดออกมาฟึบ เขาจะมีตัวโช้คครับที่ช่วยในการให้เราผ่อนแรงนะครับอยู่ตรงนี้ ช่วยเราผ่อนแรงเวลาเปิดปิดประตูเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ งานบิ้วประตูเป็นไงบ้างตรงนี้จะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับมีมือจับนะครับผมแล้วก็ที่ใส่ของอันใหญ่เบ้อเร่อเทอแบบนี้ ด้านหลังตรงนี้ทำเผื่อมาเป็นที่นั่งเป็นสแตนเลสนะ เผื่อคนแบบนั่งชิลๆนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ4จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอย การดึงพับเก็บเบาะเนี่ยก็คือครับ เห็นไหมดึงปุ๊บ แล้วก็ผลักลงไป อาจจะ ยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีเหมือนมีแรงหน่วงครับ มันมีกลไกอยู่เนาะแล้วก็เวลาดึงขึ้นก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็จับปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเพื่อนๆจะได้การปรับเบาะการพับเบาะนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะ แต่นี่เป็นแบบ manual นะ อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันกับตัวรุ่น Ultra นั่นเองครับ นี่ ช่อง power outlet มีให้นะครับผม แล้วก็รายละเอียดการเก็บนี่เห็นป่ะเขาจะมีตัวแบตเตอรี่ซ่อนไว้อยู่นะ เปิดมาข้างหลังปุ๊บก็เป็นชุดแล้วก็เป็นม่านบังสัมภาระนะครับ ที่เขามีให้ เพราะว่าเขาจะมีสล็อตที่ไว้สำหรับสวมม่านบังสัมภาระอยู่ตรงนี้เนาะด้านหลังมีช่องวางแก้วครับ มีที่วางมือถือ แล้วก็ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมแอบเสียดายอยู่นิดนึงเขาน่าจะมีช่อง USB ให้หรือว่าอะไรให้อย่างนี้จะ work กว่านะครับ ด้านหลังกระจกเพื่อนเห็นไหมว่า sizing ตัวกระจกเนี่ยเขาค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็มิติการที่เวลาเรานั่งข้างหลังของตัวรถนะมันค่อนข้างที่จะดู clean ครับ ดูเคลียร์แล้วก็ไม่อ้วกแตกนะฮะหลาย ๆ คันเนี่ย ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ เพราะว่า กระจกบานหลังมันใหญ่มากจริงๆ แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าหลาย ๆ คนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะ มีทัศนวิสัยที่กว้างกว่านี้นะ เพราะว่าเขาห่วงเรื่องความร้อนนั่นเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนเนาะ เพื่อนจะเห็นได้ว่า ราวมือจับนะครับผมมีให้ด้วยกันทั้งหมด ทุกตำแหน่งเลย ยกเว้นตำแหน่งคนขับนั่นเองครับ แล้วก็ด้านบนมีแอร์ให้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลย มีตัวที่เปิดนะครับ นี่ปิดตัวไฟในรถมาให้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวเราเปิดให้ดูปุ๊บอีกอย่างนึง เนี่ยเห็นป่ะพอดันมาเยอะมันจะเอาขึ้นยากนะครับ การพับการอะไรก็ตัวโปรเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรเราปิดให้ดูก่อน คือเราเห็น sizing บานประตูเนี่ยเดี๋ยวผมถอยไม้ดู เพื่อนๆเห็น sizing บานประตูเพื่อนๆคิดว่ามันหนักใช่ไหมแต่ผมออกแรงนิดเดียวครับเขาก็ปิดแล้วปึ๊บ นี่เห็นปะ เบามาก แล้วก็เป็นประตูดูดด้วยนะ อันนี้คือดีมากๆครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผู้นั่งตอน2กันว่าเป็นอย่างไรนะเสียงผมชัดเจนไหมอะไรดูอย่างนี้นะครับ มาดูด้านข้างตรงนี้ นี่ ตัวนี้จะมีที่ล็อกเด็กมาให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยเขามีสามารถล็อกจากในจอได้เลยนะ แล้วก็การเดินข้างในเป็นอย่างนี้ครับมีหุ้มหนังทุกส่วนมาทำลายไม้นะครับลายไม้ภายในจะคล้ายๆกันแต่ว่าลำโพงจะไม่เหมือนกันนะครับนี่เห็นปะนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นเพลทนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ เนี่ยตัวเบาะเป็นไงบ้าง ตัวเบาะคือดูดีเลยแล้วก็ การที่เรานั่งเราสัมผัสเนี่ยผิวสัมผัสเขาดีมากๆครับ มีความนุ่มเป็นหลัก แล้วก็ถ้าเวลาเราจะขึ้นตอน2เนี่ยมันจะมีกลไกอยู่ด้านบนครับ เรางัดขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เปิดแบบนี้เห็นปะ นี่ น้ำหนักมันอาจจะเยอะสักนิดนึงครับ แล้วก็เวลาที่เราขึ้นลงตัวผู้นั่งตอน3เนี่ย เราอาจจะต้องสไลด์ไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยผลักเราขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆเห็นช่องที่เราจะขึ้นไปไหม มันค่อนข้างเล็กครับ เราอาจจะผลักลงมาก่อนปึ๊บโอ้ย เบาะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เราก็บีบรางสไลด์ด้านล่าง มันจะมีรางสไลด์ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จับปึ๊บ แล้วก็เลื่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของตัวเบาะที่มันแตกต่างกันครับ อันนี้คือเลื่อนมาที่สุดแล้วนะครับ อันนั้นยังไม่เลื่อนเนาะ แยกเป็น 60 แล้วก็ 40 แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การที่เราจะพับเบาะเนี่ย ขึ้นเบาะก็อย่างนี้ครับ แล้วก็ยกขึ้น นี่เห็นปะพอเราสไลด์มาค่อนข้างเยอะ ตำแหน่งการขึ้นมันจะกว้างแบบนี้เลยครับ ทำได้ง่ายมากๆ อันนี้เป็นตัวปรับเอนของตัวเบาะนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยระยะการปรับเอนของเบาะคือเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็นี่เราให้ดูรางสไลด์ของเขาเห็นไหม ชัดเจนครับ แล้วก็ทำได้ดี smooth แต่ว่าต้องบอกว่าตัวเบาะเนี่ย มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะ ผมใช้มือเดียวยกไม่ได้นะครับ ดูมิติของตัวเบาะเป็นไงบ้าง ความกว้างนะครับ ผมมองว่าเขาไม่แบ่งเป็น7ที่นั่งครับ เพราะว่าด้วยเรื่อง sizing ด้วยเรื่องความสะดวกสบายครับ เขาเลยพยายามทำให้ตัวเบาะเนี่ย มัน มีความกว้างของแต่ละ seat เนี่ยได้เยอะนั่นเองครับ ตัวหัวหมอนสามารถปรับขึ้นได้นะ เห็นไหม ดูภายในดูกว้างๆเป็นไง โอเค เบาะเป็น theater seat ใหม่ครับ ดูแถวหลังดูแบนครับ แถวหลังหมายถึง3เหรอครับ หรือว่าไง นี่ มี ISOFIX ด้วยนะครับผมทั้ง2ตอนแล้วก็จะเป็นที่วางนี่ที่วางแก้วแบบนี้เลยนะ ครับ แล้วก็ด้านหลังครับจะมีช่องแอร์ให้ตรงนี้จะคล้ายๆกันมีโหมดแอร์ให้ แล้วก็ช่อง USB ด้านล่างให้แอร์ยังโซนเดียวอยู่นะครับ จะปรับแยก เฉพาะอุณหภูมิ แล้วก็ปรับไอตัวพัดลมเดียวกันเลยนะครับ นี่ด้านบนมีไฟอ่านหนังสือให้มีแอร์ให้ด้านบนนะครับ สายแถวหลังนั่งไม่สายตาแถวหลังนั่งไม่สบายครับ แถว3อ๋อก็ประมาณนึงแต่ผมลองขึ้นไปนั่งแล้วใช้ได้ครับ ไปดูคลิปย้อนหลังของผม ผมมีทำไว้อยู่นะเพราะตัวอัลตร้านะครับนี่มือจับประตู มือจับราวนะครับ เพื่อขึ้นก็มีให้ครับเขาบุหนังมานิ่มๆแบบนี้เลยนะ เขาค่อนข้างใส่ใจครับ แล้วก็รายละเอียดข้างในเนี่ยจะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับเราขึ้นไปนั่งดู ปึ๊บ โอ้ยเบาะนุ่มมากเดี๋ยวผมหันมาให้ดู ไม่รู้จะเห็นผมหรือเปล่านะ ปึ๊บ นี่ มันเชิดเนาะ ถ่ายคนเดียวมันจะยากนิดนึงแบบนี้นะครับอ่ะเราให้ดูแบบนี้ก่อน นี่ ตัวเบาะนะครับผมคือในแทง500เนี่ยเขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งครับ จะมีดวงดาวที่เป็นเม็ด LED สะท้อนออกมาแบบนั้น เดินด้วยลายไม้ครับ แล้วก็ที่เป็นกิมมิคตรงกลางของตัวแทง500 คือ หน้าจอที่เป็นหน้าจอนาฬิกาของเขาเนี่ยครับ มันจะโชว์ความโดดเด่นโชว์ความหรูหรานะครับ ส่วนจอกลางเนี่ยคือไซส์ใหญ่มาก แล้วก็ touch screen ค่อนข้างไว แล้วก็มันจะมีความที่เขาทำผิวสัมผัสเนี่ยออกเป็นกึ่งกึ่งด้านนะครับ การ touch screen จะค่อนข้างไวมากๆนะครับ เกียร์เป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การใช้งานจะค่อนข้างสะดวก มี wireless charger ให้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Diff Lock มี Hill Descent Control นะครับ 4 Wheel มาให้นะครับ คือปุ่มตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างกับตัว Ultra ครับ Ultra จะเยอะกว่านะครับ ตรงนี้มี Auto Brake Hold มาให้นะครับผม แล้วก็กล้องมองรอบคัน นี่ มีรายละเอียดคือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องถอยนั่นเองครับ แล้วก็โหมดต่างๆ ตรงแป้นตรงนี้ ก็คือเขาพยายามแยกออกมาเป็นระบบแอร์ที่แยกออกมาเลย ไม่ได้ฝังอยู่ในจอ แต่ถามว่าในจอมีไหม ก็มีให้เราสามารถกดใช้งานได้ครับ นี่ปุ่ม Auto Start Stop จะอยู่ ปุ่ม Start Stop ตัวรถจะอยู่ตรงนั้นนะครับผม แล้วก็มีตัว <coughs> โทษครับ มันมีตัวที่เป็น แป้นคันโยกสำหรับตัว Adaptive Cruise Control นั่นเองครับ นี่ให้ดูตัวจอพวงมาลัยเป็นไงบ้าง sizing กลมๆ น่ารักดีครับผม แล้วก็จะดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับพวก Entertainment รับสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ ด้านขวาจะเป็นการควบคุมจอกลางนั่นเองครับ หน้าจอเรือนไมล์ด้านหลังค่อนข้างใหญ่โตแบบนี้เลยนะ แล้วก็ให้ดูแผงด้านข้างครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบต่างๆของตัวรถ แล้วก็แผงข้างประตูตรงนี้ก็จะเป็นการปรับพวก กระจกไฟฟ้าอะไรพวกนั้นนะครับ มีที่โหนขึ้นรถให้ แล้วก็แต่คันนี้เนี่ยตัว Ultra นะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้หลังคา Sunroof นะ ตัว Pro นะครับจะไม่ได้หลังคา Sunroof นะครับ ด้านบนก็จะเป็นการเปิด ปิดไฟแบบ touch screen นั่นเองครับ มีไฟนี่ไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศด้านในด้วยนะ ก็ ประมาณนี้แหละสำหรับภายในตัว Pro ครับ เดี๋ยวเรา ให้ดูด้านนอกนิดนึงอึ๊บ นะฮะ นี่ ตัว seat ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านซ้ายจะมีการบิวที่ ปรับ seat auto อัตโนมัตินะครับผม แล้วก็รายละเอียด detail จะประมาณนี้เลย ตัวเบาะ seat ก็โอกระชับ แต่ว่าผมลองนั่งแล้วค่อนข้างสบายครับ ไม่ได้อึดอัด ค่อนข้างนุ่มนวลเป็นหลักเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือเจ้าแท้ง500 ตัว Pro นั่นเองครับ ระยะฐานล้อเนี่ยคือเยอะมากๆ คือ 2,850 มิลลิเมตร ตัวรถยาวเกือบ 5 เมตรนะครับ ระบบการขับเคลื่อนคือดีมากๆครับ โอเค เราพาไปดูส่วนอื่นๆของ Great Wall นะว่ามีนะครับคือเมื่อวานเนี่ยถ่ายไม่ทันจริงๆครับ detail ของตัวรถมัน เยอะครับ แล้วก็ผมมัวแต่แบบไปถ่ายบูธอื่นค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยทำให้เราไม่ได้มาที่ Great Wall นั่นเองครับ เห็นไหมดีไซน์ล้อแม็กเนี่ยคือต่างไปเลยครับ ตัวPro จะเป็นสีดำตัดสลับ แล้วก็ยางจะไม่ดูใหญ่ขนาดนี้นะ แต่พอมาเป็นรุ่นนี้เนี่ยก็คือขนาดยาง 235/50 265/50 R20 ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยนะ แล้วเห็นไหมครับ การบิ้วบันไดมันแตกต่างกันครับ อันนี้จะเป็นบันได automatic นะครับ ซึ่งจะเปิดการทำงานต่อเมื่อเวลาเราเปิดครับ ด้านใดด้านหนึ่งมันไม่ได้เปิดออกมาทีเดียวพร้อมกัน 2 ด้านนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆเปิดทางด้านขวา บันไดก็จะสไลด์ออกมาครับ เปิดด้านซ้ายก็จะสไลด์ออกมาแยกออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ การดีไซน์ของตัว Ultra เนี่ยจะเน้นโครเมียมเป็นหลักครับ เห็นไหมไอตัวมือจับประตู keyless เนี่ยจะแตกต่างกันเลย ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกแล้วว่ามันต่างคือ นี่เห็นป่ะ หลังคาตัวซันรูฟด้านบนครับ มันตัว Pro มันไม่มีครับมาเขามาใส่ตัว Ultra ทั้งหมด แล้วก็ม่านบังแดดตัว Pro ไม่มีตัว Ultra มีนะครับ แต่ภายในดีไซน์เนี่ยจะเหมือนกันแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่มันต่างกันที่ detail นี่เห็นปะหลังคา มีซันรูฟนะครับ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดนิดนึง อ๋อกีไม่อยู่นะครับ เราเลยไม่สามารถเปิดตัวม่านได้นะครับ แล้วก็เห็นไหมระบบของตัวตรงกลางครับที่มีการ set up แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ มี four low นะครับ มี diff lock ปิดหลังปิดหน้าคือแยกออกจากกันหมด แต่ตัวนั้นมีแค่ปิดตัวล็อก diff lock หลังเฉยๆนะครับ แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ตัวเบาะเอยอะไรเอยดีไซน์จะเหมือนกันหมด ระยะการปรับคือเหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยมันแตกต่าง detail อีกจุดหนึ่งคือลำโพงครับลำโพงที่แตกต่างกันคือตัวนี้ได้ Infinity นะ เดี๋ยวไว้เราจะมาลองฟังเสียงกันให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับเขาเคลมไว้ว่าเป็นลำโพงที่แบบค่อนข้างเสียงดีอยู่พอสมควรนะครับ นี่ ระบบความปลอดภัยเอยอะไรเอยก็มีให้เหมือนกันครับ หน้าตาจะหล่อเหลาแบบนี้เลย คือตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นครับ ตรงที่ว่าถ้า มันจะมีการจองอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือการจอง เปล่าๆ โดยไม่ได้วางเงิน อันนั้นก็จะเป็นการจองเหมือนแบบเพื่อนๆยกเลิกก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างนี้นะครับ กับการจองอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือการจอง 5,000 บาทนะครับ มันจะเป็นการ pre-booking 5,000 บาท แล้วก็พอตัวรถเนี่ยเริ่ม วางขายหรือว่าเริ่มเปิดราคาแล้วนะเริ่มดำเนินการเอกสารแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาตัว 5,000 ตัวใบจอง 5,000 เนี่ยไปลดหย่อนกับมูลค่า 50,000 บาทได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง IM ของทาง Great Wall ได้บอกเรามา แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่เขาอยากจะแนะนำว่าเฮ้ยเพื่อนๆลองมาดูนะครับ ตัวรถเป็นยังไงหน้าตาของตัวรถเนี่ยเขาใช้ได้เลยนะ sizing เขาใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแหละวันนี้เราก็เลยพามาดูกับเจ้าแทง500เพราะว่าเดี๋ยวประมาณเดือนเมษาครับเราจะมีกิจกรรมที่เราต้องไปทดสอบเจ้านี่กันอย่างจริงจังเลยนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามกันด้วยนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมว่าเป็นรถที่น่าจะขายดีพอสมควรเลย ราคาเขาประเมินว่าอยู่ที่สัก2.3 ล้านถึง2.7 ล้านประมาณนั้นนะครับผมก็รอติดตามกันดูว่าเป็นอย่างไร เนาะอันนี้ก็จะเป็นบูธของภายในโดยรวมนะครับของบูธ Great Wall Motor Thailand มากนะครับว่า มีอะไรบ้างฮาวาโจไลออนก็มีมาโชว์นะครับ H6 ธรรมดา H6 PHEV นะครับ H6 ติดแหลกหลังคาก็มีมาโชว์นะครับผมแล้วก็รวมทั้งตัว Pistachio Green นะครับ Pistachio Green ที่เป็นสีเขียวแมวน่ารักกิมมิคของเราเนี่ยก็มีมาโชว์รวมทั้งตัว Ultra ตัว GT ก็มีมาโชว์นะครับ GT สีขาวก็มีมาโชว์เช่นเดียวกัน ก็น่าจะประมาณนี้แหละที่วันนี้เราพาเพื่อนๆมารับชมกันกับบูธ Great Wall Motor แล้วก็ นั่นแหละครับลองดูลองมาสัมผัสดูกันกับตัวเจ้าแทง500นะเพราะว่า detail รายละเอียดเพื่อนๆลองมาสัมผัสนั่งดูครับผม <laughs> อยากแนะนำลองเอา ก้นมาจุ่มดูนะครับคุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มกับค่าเงินที่เสียไปแน่ๆเลยนะครับโอเค ประมาณนี้ครับเราได้นำมาให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวไปแล้วผมต้องมีไปไลฟ์แล้วก็ทำคลิปบูธอื่นต่อนะเดี๋ยวติดตามกันนะครับเดี๋ยวผม ไลฟ์ต่อเนื่องแยกเป็นบูธไปนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนี่ โอเคภาพเสียงชัดเจนนะครับเดี๋ยว นัดไปบูธไหนดีเราไปบูธ MG ไหมพาไปดูแบบ MG หรือเปล่า อ่ะกลับมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับบูธ Get War เนาะเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันต่อกับบูธของอะไรดีอะ เปอร์โยดีกว่าเราอยาก รีวิวตัวเปอร์โย408นะครับว่ามันหล่อขนาดไหนไปโอเคติดตามกันนะครับไปแล้วครับ